สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะจ้ะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็คนกำลังจะมาเป็น เอฟ ซี จ้ะมากินยำรวมมิตรกับใจจ้ะฝีมือลูกสาวจ้ะน้ำยำมือนั่นละย่างอยู่จ้ะเพิ่นก็เลยว่าแม่กุ้งกะย่างว่าสั่นสองถุงเอามาปลาหมึกกะย่างก็เลยมายำมาม่านะคะมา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  เส้นมาม่าเด้อค่ะเด้อคุณน่ะ เออ เพิ่นไปซื้อหอยแครงมาใส่เครื่องโลจ้ะ คุณจ้ะ กุ้งกับตัวใหญ่ๆมาเด้อค่ะเด้อมากินนำกันจ้า อืม บ้านยายติ๋วเฮ็ดง่ายๆกินง่ายยำปลาร้าเด้อค่ะยำปลาร้านัวค่ะ ยำทะเลปลาร้านัวนะคะมามามา อุ้ยถาดบักไง ไผน้ออยากน้ำยายบ่น้อมามามาแม่หวาน มายายก่อนยายสอน มาน้องแก้วมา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 กินนำกันอืมสุขูสุขคน ยายติ๋วก็มากินวิบแวบให้เมืองจ้า ลูกสาวว่าโอ้ยว่าซั่นอ่ะแม่อันอัน อยากยำบ่น้ำยำก็ยังว่าซั่นลูกสาวว่าโอ้ยก็มาตัวซั่นก็พากันมาลวกจ้ะ ยายติ๋วจะอ้ำให้เมืองเด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บจ้ะ แต่เรื่องเผ็ดบ่ต้องห่วงเด้อค่ะมักสีบักพริกจ้ะตำหยาบๆใส่ ใส่กับโพดฟักนึง อืมพี่น้องมึง ปลากรอบจ้ะ จ้ะ เรื่องเผ็ดนี่บ่ต้องห่วงเลยจ้ะ กุ้งกินหมูกระทะมื้อนั้นเหลือ กุ้งก็เหลือ แต่วันเกิดน้องพาวเลยจ้ะ แถวโคกบ่มีไม่ได้ข้างหน้า <laughs> อืม หอยแครงกับโตเป่งๆจ้ะ มาค่ะมา อืมปลาหมึก แซ่บๆนำกันนะจ้ะ อืม มาเด้อมาเด้อมากินน้ำยายติ๋วเด้อ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ มามามากินน้ำกัน มาม่าสองห่อนะคะเออยำยำ แซ่บ น้ำยำแต่มือแล้วยำหอยนางรมให้ยาย มันเหลือ เลยมาโขกบอกพี่เฮ็ดใหม่อีก หอมแขก เอาเฮ็ดกินอัดเครื่องใส่เลยจ้ะ ซื้อเขาเครื่องบ่ได้หลาย ทำกินเอง แซ่บพร้อมจ้ะ วัตถุดิบเฮามี โอ้ยเผ็ดเผ็ดจ้ะมาเด้อมาเด้ออ่ำอ่ำคำใหญ่ๆก่อนจ้ะจะล่าพี่ล่าน้องละยาวละจ้ะ เฮ็ดดูจะเฮ็ดสั่นๆ หอมเปรย์ปาดใส่นี่แล้วก็ปลูกจะหากมัน อืม
ฮัลโหลค่ะ เสร็จแล้ว
แว่นตารุ่นฮาร์ดนะจ้ะ ติดกาวแล้วแต่ว่ากาวมันยังบ่แห้งยายแล้วก็เลยยังบ่เอาออกจ้ะเนาะ ยายติ๋วขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้าที่มากินยำน้ำยายติ๋วเด้อค่ะเด้อ จะกินต่ออยู่จ้ะมันจะย่าวมามาค่ะมามา <laughs> ยำทะเลรวมมิตรมาม่าจ้ะเฮ็ดกินเองเฮาอยากใส่หยังเฮาใส่เลยจ้ะเฮาแซ่บเฮาจ้ะ บ๊ายบาย เลิฟทุกคนนะคะ